ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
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 สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ช่องเจ๊หมวยเบิกบานนะคะ แล้วก็ข่าวตำรวจและท่องเที่ยวนะคะ วันนี้มาเที่ยววัดภาคอีสานนะคะ วัดโพกลางนะคะ
หก
ซึ่งวัดนี้อยู่อำเภออะไรคะ
อำเภอโกสุมพิสัยค่ะ
ค่ะ
จังหวัดมหาสารคามนะคะ
ซึ่งสวยงามมากนะคะ วัดนี้เป็นวัดอีกวัดหนึ่งที่เราจะนำเสนอนะคะ วันนี้เรามีไกด์นะคะ คือเจ้าถิ่นนะคะ เจ้าถิ่นที่มาบ่อยๆนะคะ
ค่ะ
ค่ะ แนะนำชื่อหน่อยค่ะ
อ๋อสวัสดีค่ะคุณครูวิยดาสิริโอตนะคะเป็นเจ้าถิ่นอยู่ที่จังหวัดมหาสารคามเนี่ยค่ะวันนี้เรามาเยี่ยมชมที่วัดโพกลางของเรานะคะวันนี้เรามีงานบุญ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กฐิน
กฐินนะคะ
ค่ะ และอีกท่านชื่ออะไรคะ
ก็ คุณครู
สวัสดีค่ะ คุณครูพิมพากินารีค่ะ
ค่ะ
ก็เป็นคนที่นี่เหมือนกันค่ะ
นี่
ค่ะ
เรามีเพื่อนเป็นคุณครูนะตอนนี้นะ ปกติเราจะมีเพื่อนเป็นดารานักร้องมา
<laughs>
เยอะแยะวันนี้เราจะมีเพื่อนเป็นคุณครูนะคะ
ค่ะ
ตรงนี้เป็นเจดีย์พระเจดีย์
พระศรี อริยเมตไตรค่ะ
ใช่ค่ะ นี่ก็คือสวยงามมากนะคะท่านผู้ชม เน้นสีสันแบบสวยงามนะคะ แล้วก็เดี๋ยวให้คุณครูทั้งสองท่านพาเราเดินชมหน่อย วันนี้หมวยมาครั้งแรกนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นต้องมีไกด์นะคะ
ครั้งแรกพอเปิดมาก็จะเจอพ่อปู่พันตาและแม่ย่าพันปีนะคะ
อ๋อเหรอคะนี่
ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็เป็นเจดีย์พระศรีอริยเมตไตรค่ะ
อ๋อ โอ้
แล้วก็เดินเข้ามาชมเลยนะคะ
โหสวยงามมากเลยนะคะ สุดยอด เดินเข้ามานี่ร่มรื่นเลยนะคะ
รู้สึกขนลุกไหมคะ
คนลุกเลยนะคะ
ล้อมรอบด้วยพระศรีวลีค่ะ
องค์
แล้วก็พระมหาจักรพรรดินะคะ
อืม
ล้อมรอบพระมหาเจดีย์
โอ้โหสุดยอดสุดยอด
แล้วก็หน้ามหาเจดีย์ก็จะมีท้าวเวสสุวรรณทั้งสองข้างค่ะ
ค่ะ
โอ้โห
ส่วนข้างในเราจะมีพระธาตุเขาเรียกว่าอะไร
จัง
พระสารีริกธาตุ
พระสารีริกธาตุ
พระสารีริกธาตุนะคะ
ค่ะ
ซึ่งให้คนมากราบสักการะไหว้บูชานะคะ
เราเรียกว่า ค่ะเยอะแยะ
ขอพรนะคะอุ้ยสวยงามมากเลยค่ะ
หลายพระองค์ ค่ะ
สวยงามมากเลยตะกล้องเดินออกหน้าเลยค่ะ
เราเปิดประตูได้สองฝั่งเลยนะ
ตะกล้องออกหน้าไปดูพระ
ข้างในจะบรรจุ
สวยมากนะคะ มีอะไรมั่งคะ
พระสารีริกธาตุค่ะ
ค่ะ
ก็ส่วนมากจะเป็นของอาจินไตยนะคะ
เดี๋ยวนะ อยากรู้ค่ะคุณครูขาทำไมพระปางนาคปกเรามีทองเยอะจังอยากทราบค่ะ เกิดอะไรขึ้นอะไรคะนักข่าวชอบสงสัยค่ะ โอ้อันนี้ผ้าสายวังนะคะพระปรางนาคปกนี่เป็นสายวังนะคะซึ่งสวยงามมาก
ค่ะ สายวังค่ะ วังหน้ากุค่ะ
อาที่มีทองเยอะๆนี่คือยังไงลูกศิษย์
วังหน้ากุ เส้น
เส้น
สร้อยทองนี้ก็คือได้มาจากอาจินไตยนะคะ แล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาน้อมถวาย เพื่อที่จะไว้บรรจุไว้ในพระมหาเจดีย์แล้วให้คนคารวะบูชานะคะ
ค่ะ โอ้โห
กราบสักการะบูชา
อันนี้คือบางคนเขาอาจจะถอดจากคอเขาเลยมาถวาย
เรา
อาจเป็นไปได้เพราะว่า
จะมีความเชื่อ
อาจเป็นไปได้
อาจจะบนบานศาล
ศรัทธา
ใช่
กล่าวหรือว่าขอพร
ศรัทธา ค่ะ
ขอแล้วได้อย่างที่ขอ
ค่ะ
ก็มาถอดถวาย
ค่ะ
น้อมถวายค่ะ
ประมาณนี้
ก่อนอื่นเรากราบท่านดีกว่าเนาะ
ค่ะ
กราบเทวดา
กราบ เดี๋ยวกราบ
กราบขอพรท่านก่อนดีกว่า
พระองค์ท่านก่อนนะคะ
จ้ะ
แล้วก็ ทุกคนขอพรไปด้วยกันเลยนะคะ ค่ะนี่ก็ให้ดูความสวยงามนะคะโบสถ์นี้มีกี่ชั้นคะ
ค่ะ โบสถ์นี้มีชั้นล่างแล้วก็ชั้นนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ชั้นข้างบนนี้
โบสถ์นี้มี
สอง
สองชั้นใช่ไหมคะ
ค่ะ ตามจริงสองชั้น
ปกติวัดมีคนมาเยอะไหมคะคุณครู
ก็
ก็เข้ามาเรื่อยๆค่ะ เข้ามาตามสายบุญนะคะ
ค่ะ
ก็จะศรัทธาพระอาจารย์ของเรานะคะ หลวงพ่อพระอาจารย์สามารถของเราก็จะสร้างขึ้นเพื่อให้ชนรุ่นหลังได้มากราบไหว้สักการะบูชา บรรจุส่วนมากจะเป็นพระธาตุเยอะมากเลยนะคะ ตู้ฝั่งนั้นก็มี
แล้วก็ ลูกแก้วนคราช
อ๋อลูกแก้วนาคราช
จะมีลูกแก้ว
ค่ะใช่
ค่ะ
นาคราช
ลูกแก้วนาคราชอยู่ตรงนี้นะคะ
ค่ะอยู่ในตู้ค่ะ
ตามความเชื่อความศรัทธาของเรานะคะ
ตามความเชื่อความศรัทธาของแต่ละคนนะคะทางเข้าก็เลยเป็นอะไรนะคะคุณครูเป็น
เป็น
พ่อพัน
แม่พ่อปู่พันปีพ่อปู่พันตาแม่ย่าพันปี
อ๋อพ่อปู่พันตาแม่ย่าพันปีค่ะ
ค่ะ ค่ะ แล้วตรงข้ามกับมหาเจดีย์ก็คือพระอุปคุต
ก็ ปู่ย่าพญานาคก็จะอยู่คู่พระพุทธศาสนามาแต่ไหนแต่ไรแล้วตั้งแต่สมัยพุทธกาลแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ อันนี้ก็คือเป็นความเชื่อนะคะท่านผู้ชมเป็นความเชื่อที่หลายๆคนเชื่อตัวหมวยเองก็มาทำข่าวด้านนี้เพราะว่าความเชื่อนี่แหละค่ะ
ความเชื่อความศรัทธาที่ว่า เพื่อจะทนุบำรุงพระพุทธศาสนาดูแลสมบัติของพระพุทธเจ้าค่ะ
อันนี้เราให้เชื่อ แต่อันนี้ล้ำค่ามากเลยนะคะเท่าที่ดู
จะเป็นเหล็กไหลหลวงพ่อไม่ได้มา
ประเมินค่าไม่ได้ค่ะ
ประเมินค่าไม่ได้นะคะ
ใช่ค่ะประเมินค่าไม่ได้จริง
นี่นะคะ ก็ อันนี้คือ
ปกติ เราก็จะไม่เปิดให้ชมโดยตรงนะคะ
อันนี้จะเปิดแค่วันสำคัญใช่ไหมคะ
จะเปิดเฉพาะจะขึ้นได้เฉพาะ
ๆมันสำคัญ
วันสำคัญค่ะ
ค่ะ ก็คือพระอาจารย์ไม่ได้เปิดให้ชม เรื่อยเปื่อยเพราะว่าคือ
ค่ะ เพราะว่าของ
ของมัน
ประเมินมูลค่าไม่ได้
ล้ำค่าเนาะ
ค่ะ
นี่พญานาคเจ็ดสี
เหล็กไหล
เหล็กไหลนะคะทุกอย่างมีโอ้นี่มีช่อทิพย์ด้วย
ค่ะ
นี่ ไหลช่อทิพย์นะคะธาตุกายสิทธิ์นะคะ อันนี้เป็นธาตุกายสิทธิ์ทั้งนั้นเลยนะคะท่านผู้ชม สวยงามมาก นี่ก็จะ โออาลูหลาโออา
การสร้างนี้ก็ส่วนมากจะเป็นพระอาจารย์แล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาที่ช่วยกันทำนะคะ สร้างมหาเจดีย์แล้วก็
ค่ะ
ส่วนมากในวัดนี้ส่วนมากพระอาจารย์จะเป็นคนสร้างเองกับมือ ปั้นเองทำเองนะคะ
ปั้นเอง
ที่รู้
ทำเองทาสีเอง
ที่หมวยรู้นะคะที่หมวยรู้ก็คืออ่ะพระอาจารย์ท่าน
ค่ะ
ปั้นนาคราชเองหมดทั้งหมดใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะกับลูกศิษย์ลูกหาที่ท่านค่ะ
ใช่ค่ะ
สุดยอดเนาะ
ค่ะ
พระ
ท่านจะ
ท่านปั้นได้ยัง
เหมือนจะ
ใช่ค่ะ
ไง
สุดยอดจริงๆอันนี้ก็เคยก็พากันมาปั้นกับท่าน
ออกมาจากจิตของท่านเอง
เออ
แล้วแต่ละองค์ออกมาคือสวยงาม
ปั้นมาตาม
ค่ะ
มากสวยงามจริงๆเดี๋ยวเราจะเดินลงไปดู
รอบรอบรอบวัดดีไหม
อุปคุตใช่ไหมคะ
ค่ะพระอุปคุต
ข้างหน้าคืออุปคุตเนาะ
ค่ะตรงไปจะเป็นพระอุป
ลานอุปคุต
ลานน้ำตก ลานน้ำพุเหรอน้ำพุเออ
สวยมากเลยนะท่านผู้ชมที่ถ่ายให้ดูอย่างนี้คืออยากให้เห็นความอลังการในประติมากรรมที่ออกมาจากจิตนะคะ
เราจะปิดเลยเพราะว่าเหล็กไหลท่านหายไม่ได้
ที่ออกมาจากจิต ของพระคุณท่าน หลวงพ่อคุณท่านที่แบบว่า ออกมาจากในความรู้สึก ทุกองค์ที่อยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ทุกองค์ที่อยู่ตรงนี้
อันนี้ ค่ะ
ถ้าส่วนมากก็จะเจ้าใหญ่นายโตมา
ก็พระอาจารย์จะเป็นคนพาลูกศิษย์ลูกหาปั้นแล้วก็ท่านจะเป็นคนลงมือเองนะคะ
ท่านจะเปิดแล้วก็ ว่า ผู้มีบารมีสูงก็จะ
ท่านลงมือเองจริง แล้วก็พระ
มีเหล็กไหล
อุปคุตนี่ก็เหมือนกันค่ะลาน
อุปคุตนี่สวยมาก
ใช่ค่ะ
ยอมรับเลยว่าสวยมาก
ของคู่บารมี
อันนี้ก็ได้มาปั้นกับท่าน
ได้ไปก็มีอย่างที่ไม่ต้องบูชาก็
แล้วก็
ทุกองค์อะคือสวยหมดนะคะ
มีค่ะ
ใช่ค่ะ
ที่อยู่ในบริเวณวัดนี้คือสวยมาก
ใช่ ค่ะเห็นไหมรอบมหาเจดีย์ก็จะมีท้าวเวสสุวรรณ
ค่ะ
ท้าวเวสสุวรรณนี้จะมีสายญาติธรรมมาถวายนะคะทั้งสอง ข้าง
นี่นะคะ
แล้วก็มี พระศิวลีพระศิวลีคือจะมีญาติโยมที่ศรัทธาครอบครัวแต่ละครอบครัวเขาจะนำ
โอ้โห
เขาจะศรัทธาในการสร้างขึ้นมา
นี่หมวยเพิ่งสังเกตนะคะว่าบนยอด
จะมี
พญานาคทุกอัน
พญานาค ล้อมรอบทิศ
ค่ะ
ค่ะ
โอ้เพิ่งสังเกตนะคะ
แล้วก็พญาครุฑอยู่ข้างใน
พญาครุฑก็อยู่ข้างในนะคะ
ค่ะ
เป็นอะไรที่น่าทึ่งมากค่ะเป็นอะไรที่ เหลือเชื่อว่าพระคุณเจ้าเป็นคน ปั้นเองกับมืออ่ะเดี๋ยวเราจะ
ทำ
นี่ก็ปั้นเองค่ะ
ไปตรง
เป็นก่อสร้างไปเลย
เราจะไปแต่ละที่แต่ละที่นะคะเพราะว่า
คุณครูวิเองก็มาช่วยปั้นเหมือนกัน
ค่ะอันนี้ก็ช่วยกันปั้น
ค่ะวิก็ปั้นเหมือนกันตอนนั้น
โอ้โห
เกล็ดปลานี่ทำ 2-3 เกล็ดนะคะคุณครูวิก็ได้ช่วยทำ
โอ้โหเราไปดูใกล้ๆกันเพราะ
จำไม่ได้ว่าเกล็ดไหนแล้ว
ไปนับซิว่าเก็บไหนเป็นของตัวเอง
จำไม่ได้ <laughs> จำไม่ได้
คุณครูต้องไปนับแล้วล่ะ
ลูกแก้วก็เป็นคนเอามาถวายติด กับท่าน
สุดยอด
ลูกแก้ว
นี่นะคะท่านผู้ชมไม่ได้แค่สวยงามธรรมดานะคะ
ทำเองลงมือเอง
คือ เกินบรรยายนะคะ
สาธุ
กราบสาธุสาธุ
ค่ะ
นะคะ
ก็อุปคุต
คือสุดยอดนะคะท่านผู้ชม
ถัดมาเราก็จะ
แล้วตรงไหน
เป็นองค์ปฐม
องค์ปฐมบรมมหาจักรพรรดิ
จักรพรรดิ ค่ะ
องค์นี้องค์ปฐมเลยใช่ไหมคะ
ปางเปิดโลก ค่ะสูง11 เมตรนะคะ
โอ้โห
ปางเปิดโลกค่ะ
นี่
ขอพรท่านได้ขอพรท่านได้
ขอพรได้
ทางสู่โลกนะคะเดี๋ยวเราถ่ายทำเสร็จเราจะมาขอพรค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ตรงนี้
ตรงนี้จะเป็นลานน้ำลานอะไรนะป่าหิมพานต์
ไปหิมพานต์
ของเท้า
จะมีนางกินรี
ของท้าวปู่วิรูปักโข
ค่ะ
โอ้จะทนไม่ไหวค่ะ
แล้วก็จะมีพระแม่พระโพธิสัตว์กวน คนชิ่งลุกหมด
ขนลุกนะคะ
นี่นะคะ คือสุดยอดนะคะคือแบบโอ้โห
<laughs> อยากลำ
อยากลำลำเลยนะคะ
จะไม่ไหวเลย
อยากลำลำเลยนะคะคนที่มีองค์ท่านอยู่ก็จะสัมผัสได้นะคะ
อันนี้ขนลุกตลอดเวลาเลยค่ะเพราะว่า
เรื่องนี้
ค่ะฝั่งด้านนั้นก็
มันไม่ใช่ว่าจะมาเจอกันโดย
มันละเอียดอ่อนมันละเอียดอ่อนมากเลยเรื่องนี้
นะคะ
เนี่ย
ใครไม่ได้สัมผัสก็ไม่รู้เนาะ
โดยส่วนมาก หลวงพ่อท่านจะปั้น
อันนี้ก็หลวงพ่อปั้นกับลูกศิษย์
เองกับมือ ปั้นกับลูกศิษย์
เหมือนกัน เออ
พระในวัด จะรู้สึกว่าไม่ได้จ้างช่างนะคะ
แล้ว ไม่ได้จ้างเลยค่ะ
ยอดค่ะ
สีก็ชงเอง
คือยอมรับท่านแล้วก็ตรงนี้ก็เป็น พระพุทธเมตตาโคตมะ
ใช่ปู่มุจลินค่ะปู่
เป็น
มุจลินนาคราชค่ะอันนี้ก็ได้มาปั้นกับท่านเหมือนกันทาสีองค์พระ เราก็ปั้นกับท่านเราก็ทำอะไรกับท่าน
ก็ถ้าใครว่างเชิญแวะเวียนมาได้นะคะวัดโพกลางนะคะกราบเข้ามากราบ
เอาบอกรายละเอียดทีหนึ่งค่ะว่าวัดนี้อยู่ส่วนไหนอยู่อำเภอ
อ่ะ
โกสุมพิสัย
วัดนี้ชื่อวัดโพกลางบ้านบะหลวงหนองแวงนะคะตำบลวังยางอำเภอโกสุมพิสัยค่ะจังหวัดมหาสารคามนะคะ
ค่ะ
เชิญญาติธรรมเชิญสายบุญสายบุญสายมูนะคะมาร่วมบุญกันได้นะคะแล้วก็มาเที่ยวกันได้นะมาขอพรขออะไรท่านได้นะคะท่านศักดิ์สิทธิ์จริงๆค่ะ
มากราบสักการะขอพรนะคะแล้วรู้สึกว่า สถานที่ที่วัดของเราเหมือนจะ เล็กแต่ว่าก็มีสถานที่ให้เราได้มากราบไหว้บูชา จะแบ่งออกไปเป็นโซนเยอะมากฝั่งนั้นเราจะสร้างถ้ำนาคาที่กำลังสร้างอยู่ค่ะแล้วปัจจัยวันนี้ที่ทอดกฐินกัน
ค่ะ ค่ะ
ก็จะไปร่วมสร้างถ้ำนาคา
ถ้ำเหล็กไหลนาคาค่ะ
ถ้ำเหล็กไหลนาคา
ตอนนี้ท่านกำลังสร้างถ้ำเหล็กไหลนาคาค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็
ก็มีผู้หลักผู้ใหญ่หมวยนะคะมามีส่วนร่วมอยู่ถึงได้มาวัดนี้แล้วพอมาเราก็อึ้ง
ค่ะ
สมกับที่เราใจอยากจะมาท่านชวนคำเดียวมาเลยปกติงานเยอะมากแต่ท่านชวนคำเดียวบอก
อ๋อ
ไปวัด
โอ้ย
ยินดีมาก
นี้กัน
อนุโมทนาสาธุร่วมบุญด้วยนะคะ
เลยค่ะ ยินดีมากเลยค่ะสาธุ
ค่ะ
ค่ะติดตามนะคะช่องเจ๊หมวยเบิกบานนะคะข่าวตำรวจและท่องเที่ยวค่ะ
อนุโมทนาบุญด้วยค่ะ